สวัสดีครับ นี่ครับ หลังจากที่ไปรับจ็อบมานะ
เนี่ย
นี่คือผลตอบแทนนะครับ นี่ฮะ
นี่หรือคือการเดินทาง
เออ นี่ครับโอ้โหดูทำกลหนมากนะครับเชฟ
ว้า
กลหนนะนะ
เจ้าคือสุดยอดว่ะ
สุดยอดจริงๆนะครับ
โอ้ย
อืม
ตามจริงนี่ผู้สาวเจ็ดผู้สาวแปดเนี่ยนี่ยัง
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ผู้เดียวอยู่นี่
เฮ้ยสีขาวพอดีปะ
ฮะ
สีขาวพอดี
จัดตัว
สีขาวพอดี อีตัวอีตัวตัวละสองบาทเพราะอีตัว
จัด
เนี่ย โอ้โหดูสิครับ
นั่นเกียร์ที่มาแล้ว
ไอ้หนุ่มทบสองนะครับนี่ฮะ นี่ครับถ้ามีคนนี้ไม่มีวันนี้นะครับนะครับนี่ครับพวกขนาดมันต้อง
ครับ
อ่านี่ครับเนี่ย
ยังไงนะ
โอ้โหมาเก้า นะครับบรรยากาศนะครับ
เย่ยังเก่ง
ออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับ
ไอ้ตัวนั้นลงเขาเดี๋ยวเอาขึ้นเลยไง
ออกไปข้างนอกคงจะเปื่อยนะครับ เนี่ยออกไปข้างนอกเปื่อยแน่นอนครับว่าไออุณหภูมิ สี่สิบ
เด้อพี่น้องเด้อมาเด้อวันนี้เด้อ
สี่สิบห้าสิบองศาสี่สิบเจ็ดองศานะครับสำหรับวันนี้ครับ
เดี๋ยวอะไรเจ๊ วิ่งในเท่าไม่ได้ตั้งในเท่า เดี๋ยวเราไปพักผ่อน
อ่ะ